อว เดินหน้าโครงการ เมกะแฮกกาธอน ปั้น สี่ร้อย ไอเดียธุรกิจสตาร์ทอัพ หนุนพลังเยาวชนไทย ช่วยคิด ช่วยทำ ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เปิดตัวโครงการเมกะแฮกกาธอน ส่งเสริมให้เยาวชน นิสิต นักศึกษา ใช้พลังจินตนาการ ผสานเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างสรรค์ผลงานตอบโจทย์ประเทศ เพื่อขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน พร้อมชวนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ สมัครร่วมโครงการ ตั้งเป้า แปดพัน นิสิตนักศึกษาเข้าร่วม ปั้น สี่ร้อย ไอเดียธุรกิจสตาร์ทอัพ ทั้งนี้ ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กล่าวในฐานะประธานงานแถลงข่าวว่า โครงการเมกะแฮกกาธอน เป็นหนึ่งในห้าโครงการสำคัญของอว ที่จะดำเนินการให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมภายในหนึ่งปี และเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ร่วมกันระดมความคิดเพื่อสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่จะมาแก้ปัญหา และตอบสนองต่อนโยบายการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และประเทศชาติ โดยใช้เทคโนโลยี เครื่องมือทางไอที และโลกไซเบอร์ มาเป็นตัวช่วยคิด สร้างงานและสร้างนวัตกรรม ผ่านกิจกรรม Startup Thailand League สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ปีนี้มาในรูปแบบเมกะแฮกกาธอน ใน เก้า กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย และตั้งเป้าสร้างสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ในกลุ่มนิสิตนักศึกษากว่า แปดพัน คน เกิดไอเดียธุรกิจและพัฒนาแผนงานธุรกิจมากกว่า สี่ร้อย ไอเดียภายในปีนี้ โครงการ Startup Thailand League สองพันยี่สิบเอ็ด เมกะแฮกกาธอน ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญ เป็นโอกาสทองสำหรับเยาวชน ที่จะได้เพิ่มพูนความรู้ ประสบการณ์ สามารถต่อยอดแนวความคิดเพื่อสร้างธุรกิจจริงได้ โดยอว มุ่งหวังให้ทุกคนได้ร่วมกันเสนอปัญหา ระดมสมอง และความคิดในทางสร้างสรรค์ เพื่อหาโมเดลต้นแบบมาแก้ปัญหาให้กับประเทศ และรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน เพราะเยาวชนคือผู้กำหนดอนาคตของประเทศที่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน
ผมก็อยากจะบอกอีกอย่างว่าคนไทยเนี่ยนะครับ การเรียนรู้เนี่ยจะทำได้ดีเนี่ย เมื่อมันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่ใช่ ต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างจบต่างคนต่างสอบ แต่ว่าคนไทยเนี่ยทำอะไรเนี่ยชอบเป็นหมู่เป็นคณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เมกะแฮกกาตอนก็ดีหรือว่าโฟไซต์ก็ดีเนี่ยมันถูกกับจริตคนไทยอันที่สองก็คือว่าคนไทยเนี่ย เป็นคนเก่งแต่จะเก่งเป็นพิเศษมีนวัตกรรมด้วยนะเป็นพิเศษก็เวลาวิกฤต แล้วก็เรื่องโควิดที่ที่สื่อมวลชนถามผมเนี่ยมันคือวิกฤต เพราะฉะนั้นเราได้เห็นคนไทยทำนวัตกรรมขึ้นมาได้มากมายในช่วงหนึ่งปีเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำได้ในราคาที่ถูกมากด้วยนะอย่างหน้ากาก ที่มีออกซิเจนความดันบวก ถ้าของฝรั่งเนี่ยเป็นแสนนะของคนไทยทำ เก้าพัน บาท แล้วก็ไอ้ห้องความดันลบของฝรั่งเนี่ย เมื่อก่อนฝรั่งทำให้เราหมดเดี๋ยวนี้เราห้องทำห้องความดันลบได้เองหมด แล้วก็ทำได้ในราคาที่ถูกลงไปมากเลยนะผมก็มีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยคงจะมี จำนวนไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จในการ สร้างนวัตกรรม ที่ต่อสู้ภัยโควิดแล้วก็ขายได้ด้วย
พร้อมด้วยดร.พันอาจ ชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ และนายปริวัติวงศ์สำราญ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรม เอ็น ไอ เอ
โครงการนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการที่เราจะให้ความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยที่มีหน่วยบ่มเพาะธุรกิจแล้วก็มีอุทยานวิทยาศาสตร์อยู่นะครับก็ตอนนี้มีประมาณ สี่สิบ มหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยในกำกับ ราชภัฏแล้วก็ราชมงคลรวมทั้งมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้องๆสามารถที่จะเข้าไปสมัครที่มหาวิทยาลัยได้เลยนะครับต้องต้องเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าการร่วมทีมเนี่ยจะต้องไม่มาจากคณะเดียวกันนะครับที่สำคัญคือน้องๆต้องมาจาก การคละคณะกันอย่างน้อยก็สองคณะขึ้นไปแล้วก็สมัครตามมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือข่ายครับประสบการณ์ที่เราอยากจะให้น้องๆได้รับอย่างแรกก็คือให้น้องเข้าใจคำว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับแล้วก็รู้จักนวัตกรรมภาวะการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็แผนธุรกิจครับเพราะว่านี่คือก้าวแรกถ้าน้องๆที่ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วเนี่ยจริงจังกับการเป็นเจ้าของกิจการอยากเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเราจะพาเข้าสู่กองทุนยุวสตาร์ทอัพ Fund ต่อไปนะครับคนที่ผ่านกระบวนการจาก สี่ร้อย ทีมเนี่ย สองร้อย ทีมเราจะคัดให้เงินงบประมาณในการทำ prototype แล้วก็ business model สองหมื่นห้าพัน บาทต่อทีมแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าตัดสินใจอยากจะตั้งบริษัทเนี่ยเราก็จะให้ทุนเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทต่อทีมนะครับแล้วก็ถ้าตั้งบริษัทแล้วนะครับสามารถที่จะพัฒนาแผนธุรกิจแล้วก็มา pitch กับสำนักงานเนี่ยเราให้สูงสุดที่ห้าล้านบาทนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้า ล้านจนถึง ห้า ล้านบาทครับอันนี้ก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆจนน้องสามารถที่จะหาสิ่งที่เราเรียกว่า venture capital นะครับกองทุนที่มาจากเอกชนต่อได้เพราะฉะนั้นเราดูแลน้องตั้งแต่วันที่ยังไม่รู้จักคำว่าผู้ประกอบการยังไม่รู้จักคำว่านวัตกรรมจนถึงวันที่น้องเนี่ยได้นักลงทุนแล้วนะครับเราดูแลไปจนถึงวันที่บริษัทเนี่ยเติบโตแล้วสามารถที่จะเข้าไปในตลาดทุนหรือตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยได้เลยเราอยากจะเจอ น้องรุ่นใหม่ที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับยิ่งในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยมันมาทั้งโอกาสนะครับมันจะมีโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจแล้วก็ business model ใหม่ๆที่ให้น้องเนี่ยสามารถทำนวัตกรรมได้นะครับแล้วเราหวังว่าจะมีบริษัทจดทะเบียนที่เป็นเจ้าของกิจการที่มาจากมหาวิทยาลัยเป็นน้องๆที่ดึงเอาเทคโนโลยีมาทำสิ่งที่เราเรียกว่า Deep Tech Startup นะครับ ธีมที่เราอยากจะให้เกิดก็คือมีการทำธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นอาหารเกษตร ด้านการแพทย์นะครับ เอ ไอ หุ่นยนต์ล่าสุดก็คือเรื่องของ Space Tech เรื่องของอวกาศเนี่ยเราก็สนับสนุนเช่นกันครับน้องๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะเป็นผู้ประกอบการอยากเป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ยังเรียนไม่จบเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของ Startup Thailand นะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็เราจะมีข้อมูลแล้วก็มีข่าวสารเนี่ยประกาศไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวกระบวนการนี้นะครับใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับแล้วก็ประมาณกลางปีเนี่ยเราก็จะได้ผู้ที่เข้ารอบนะครับและไปนำเสนอในงาน Startup Thailand แล้วก็ Innovation Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ
ดีใจค่ะที่ได้รับมาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำสตาร์ทอัพนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่จะคอยมาเป็นกำลังหลักในประเทศชาติต่อไป อยากจะฝากว่าถ้ามีฝันก็ลุกขึ้นมาทำได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ตอนนี้เป็น Chief Marketing and Design Officer แล้วก็เป็น Co-founder ที่ Agnos ค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่เราเหมือนเป็นตัวอย่างที่ได้รับโอกาสมา แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนได้ส่งต่อโอกาสนั้นให้น้องๆรุ่นใหม่อะค่ะ ที่มีความฝันเหมือนกัน เหมือนเห็นตัวเองย้อนกลับไปในวันที่มีความฝัน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสอะค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆที่มีความฝัน แล้วก็อยากได้โอกาสอะค่ะ มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ เข้ามาฝึกฝน แล้วก็เข้ามาเข้าร่วมโครงการค่ะ
ตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจ software house นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราผมทำเกมนะครับทำ Health Tech นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกการท่องเที่ยวผมก็ทำนะครับ ผมทำหลายอย่างสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังคิดจะสร้างธุรกิจนะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีเนาะเพราะว่า เอ็น ไอ เอ เนี่ยเขาก็สนับสนุนเราเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่การวางรากฐานนะครับ ขึ้นมาเลยจนจนเราแบบว่ามีชื่อเสียงนะครับ แล้วเราก็เริ่มดังนะครับจนท่านว่าทุกวันนี้ครับทุกวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตผมไปเยอะมากนะครับ ซึ่งใครจะรู้ครับวันหนึ่งเนี่ยผมก็เคยเป็นแบบเรานะครับ ผมเคยเป็นแบบเรามาก่อน ผมเคยกินมาม่ามาทั้งชีวิตนะครับ กับน้ำแดงมาทั้งชีวิตมาก่อนนะครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงนะครับ ทุกวันนี้ผมก็มีทุกอย่างนะครับ ซึ่งสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่กล้านะครับ ยังกลัวอยู่นะครับ กลัวที่จะสร้างธุรกิจ กลัวที่จะเริ่มอะไรบางอย่างนะครับ น้องครับไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็น ไอ เอ นะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับเขาพร้อมที่จะสนับสนุนน้องอยู่แล้วนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ เริ่มทำบางอย่างนะครับ แล้วก็กลายเป็นนักธุรกิจมือใหม่นะครับ ได้แล้วนะครับ